ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ในมงคลสูตร หัวข้อหนึ่ง สิบปัญจะเอตัมมังคลมุตตมัง แปลถอดความว่า ความเป็นผู้มีศิลปะ เป็นมงคลอย่างยิ่ง คนเราเนี่ย ถ้าหากว่ามีศิลปะ จะทำอะไรก็ดูดีไปหมด ประดิษฐ์ประดอยสิ่งต่างๆมันดูดี มีมูลค่าเพิ่ม แทนที่จะคงทน แทนที่จะเป็นเหมือนเดิม กลับกลายดูดีไปหมดเลย แม้แต่อาหาร อาหารนี่ ถ้าคนธรรมดาทำก็จะ ธรรมดาเนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นเชฟทำ จะกลมกลืน รู้จักใส่อันนั้นรู้จักใส่อันนี้รู้จักประดิษฐ์ดอยอันนั้นรู้จักประดิษฐ์ดอยอันนี้ ช่างไม้ก็เฉกเช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีศิลปะ ก็จะทื่อๆออกมาทื่อๆช่างปูน แต่คนที่มีศิลปะ ค่อยๆดูเอ๊ะมันพอดีไหม มันมีเหลี่ยมหรือเปล่า มันมนไหม แล้วมันได้เข้ารูปเข้ารอยไหม มันเห็นยังไงงดงามโดยประการทั้งปวง แม้กระทั่งการจัดสถานที่จัดห้องจัดอะไรก็ได้ อยู่ที่ศิลปะทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเชฟ จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุด ในการประกอบอาหาร น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาเจ้าภาพในวันนี้ อาจารย์คุณหมอฉัตรชัยศรีบัณฑิต แพทย์หญิงสุภจีศรีศรีเกต ท่านเป็นคนฉลาด ในการทำงาน ในการต่อยอดของงานต่างๆต่อยอดเรื่อยๆต่อยอดเรื่อยๆใช้คน มองคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็น ทำงานอย่างมีระบบน่าชื่นใจในวันนี้ท่านเปิดร้านอาหาร Mail and More โดยความหมาย you are what you eat กินยังไงได้อย่างนั้น เป็นมากกว่าอาหาร เพราะฉะนั้น เขาจึงบอกว่าเอ๊ะทำยังไงอาหาร ทำยังไงให้มีรสชาติดี ไฟแรงไปก็ไม่ได้ ไฟพอดี มันต้องมีความพอดี พอดี พอมีรสชาติดังกล่าวแล้ว เป็นที่ถูกใจหลายๆท่านหลายๆคน วันนี้ท่านเป็นเจ้าภาพ อาหาร ไม่ว่าจะเป็นแกงขี้เหล็ก ฝีมือสุดยอดเลยนะ เชฟประชัน นอกจากนี้ก็ ทางวัดไตรมิตรวิทยารามร่วมเป็นเจ้าภาพ แกง ฟักทอง ซึ่งมีศิลปะนะ แกงฟักทองมีความมันมีความนุ่มมีความอร่อยอยู่แล้ว ทำยังไงจะแกงมีเครื่องแกงยังไงจะจะมีรสชาติอร่อย ต้องมีศิลปะในการแกง รสชาติอร่อย นุ่มนวล นอกจากนี้แล้ว พันตำรวจเอกสุรเดช คุณพยาบาลอุษาและ ลูกชายคุณรณกฤษแจ้งสุวรรณ ร่วมเป็นเจ้าภาพเค้กกล้วยหอม หมายถึงว่าเออ คนสมัยนี้ มีศิลปะในการทำอาหาร มีศิลปะในการทำขนม ดูจาก YouTube บ้าง ดูจากหลายๆอย่างบ้าง ฟังเข้ามาบ้าง เอามาทำประกอบ สามารถทำอาหารกิน สามารถทำขนมกินได้ มีรสชาติอร่อย แล้วก็นำมาถวายพระดังกล่าวในวันนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เกิดจากความมีศิลปะ ใช้เงินต่อเงิน มองคนออกบอกคนได้ใช้เงินใช้คนเป็น แล้วก็สามารถ มีศิลปะในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาสาธุ ขออนุโมทนา นายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิต แพทย์หญิงสุภจีศรีเกต ที่ร่วม บุญในการ โครงการอู่ข้าวอู่น้ำอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิดดังกล่าว ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะ ข้าวของไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีติ และเนื่องในโอกาสเปิดร้านอาหาร เมล แอนด์มอร์ขอให้ร้านกิจการเป็นไปด้วยดีทุกประการ สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโส สิ่งที่หวังสิ่งที่ต้องการจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ